สบายดีทุกคนมานี่ก็พบพ้อกันคือเก่าเนาะกับบ่าวเซฟส่องออกไปหากินเลยเนาะ
ทางทีมงาน หากษัตริย์ เปิดบอ
มานี่บ่ได้พาไปหากินเด้อทุกคนเด้อ
เปิดกะส่งซิกในเด้อ
พาเบิ่งเขาจูดบั้งไฟ งานบุญบั้งไฟบ้านโพนเนาะ
<laughs> คันคันคันที่เอาอึ่งไข่กับ
เขากำลังเอประกาศอยู่เนาะ
บอก ทั้งที่สิได้ประกาศให้
กำลังสิเริ่มจูดบั้งแรก
นะครับ ผู้ใดอยากส้นหางกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อถ้าชอบฐานนั้นก็ได้ทุกคนเลย
ก็ตกลงกันนะครับ ทางคณะกรรมการ กสิจับเวลาให้คือเก่านะครับ
ฝากเป็นกำลังใจ ผู้ถ่ายคลิปแหน่
สู่กันในในกฎกติกานะครับ
โอ้โหมีแสงบ่
บ่มีนอกมีในอย่างเด้อกรรมการเป็นบ่มีส่วนร่วมอย่างกับเฮา
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ
นะครับ
อย่าลืมเด้อถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เด้อทุกคน นี่เนาะทุกคนฐานมัน
ในปีนี้นะครับเมื่อวานนี้
อยู่ข้างหนองเนาะ
อลังการแค่ไหนนะครับ ท่านก็ได้รับชม
เดี๋ยวตอนเขาจูดเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งนี่เนาะนี่
ไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับโดยท่าน
ฐาน ฐานบั้งไฟเนาะกำลังสิขึ้นบั้งแรก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรองนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้กำลังไอ้แจ้งอนุบายน โยบายกันอยู่
ท่าน
บั้งแรกเนาะทุกคน
ครับเป็นบั้งแรกในรายการ
ขึ้นฐานแล้วบั้งแรก
และจะมีอึ่งไข่สองสายครับนะมีอึ่งไข่
อาจจะไกลนิดนึงเนาะ
ผู้ใดมักอึ่งไข่
ไกลสุดๆเลยล่ะ
มาสมัครข้างกองอำนวยการเด้อมีสองสาย
นี่บั้งแรกถ้าเบิ่งยามเพิ่นจูดเนาะ
นะ บั้งแรกเป็นตะขี้เนาะ
ขึ้นไปแล้วทุกคน อุ้ยยาวเหยียดเลย
ดูกันไปครับ
คือไปจังซั่นแล้วนะ
บั้งแรก
บั้งแรกไปแล้วทุกคน
เข้าบ้านเลยละ ถ้าถ้าตั้งตั้งฐานอย่างนี้
คงสิเห็นเนาะบั้งแรก จุลูจุลูเขาในบ้านพุ่นเด้
มันจะเข้าเข้าหมู่บ้านล้วนๆพูดง่ายๆนะดูกันไปก่อน
แม่นธรรมดาเด้ จุลูเขาทางในบ้านพุ่นเนาะ ได้
ถ้ามัน
ได้กาบขางมันมันก็นี่
ไปไปครับ
บางที่
ไปครับน้องเกด
เป็นจากสั่นล่ะ
แจ้งหาผลแล้วเนาะ อ่ะออกมา ตาความด้านข้าง
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ ล้างออกมาเด้อพี่น้อง
บางบางที่สามขึ้นไปมันก็นี่เนาะทุกคนเนาะ
อย่าไปรอให้
รอลุ้นใน
ช่วงค่ำครับ
บางที่สี่เนี่ยไหม
หน้านี้ก็หน้าฝน
เป็นไดเห็นบ่เนาะ
ทำไป
ไป
ไปที่ดอกจาน โอ้ สินการเกษตรครับข้าวที่ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม ไปครับ
เห็นอยู่บ่ทุกคนเห็นบ่
อ่าไป ยังสินการเกษตรเราจบไปดีครับดูกันไปก่อน
โอ้ขึ้นเที่ยงทีรีเลย
เพชรดอกจานก็ มาอยู่ครับเพชรดอกจานมาท่าเก่า
โอ้ยแต่ว่าลมอีกแล้วแห้งแห้งลมนี่ พุ่นน่ะ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
เอาชี้ไว้ไปขี่ได้
จวดๆเลย
ให้ไปดูกล้องอ่า
เอา จูดเรื่อยๆเด้อทุกคนช่วงนี้ จูดเรื่อยๆได้ สามสี่ บังแล้วไปถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ว่าจะเป็นจังได บางใหญ่ๆมื้อนี้คงสิเห็นเนาะขึ้นทีรีทีรีเลย ใส่ไปจวดๆเลย
โชคดีครับหนึ่งสองสามไป ไปครับ
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
ได้สายทอง
ขึ้นไปแล้วพุ่นน่ะอุ้ยพุ่น
ลำตัวไปดีครับดูจังหวะสุดท้าย
เห็นบ่เห็นบ
ไปสุดๆเช่นกัน
่ รอบนี้อีกสองบังเด้อทุกคนเห็นบ่น่ะ อีกสองบังเด้อสองบัง
เข้ากลุ่มเมฆครับ
บ่รู้ว่าบังใดสิขึ้นก่อน เบิ่งเนาะ
เป็นซอยในเรื่องพี่น้องแล้วเทียมไม่เงีย
อีกสองบังตอนนี้ไม่
เอาสองบ้างบนฐาน
ไม่กับแบดเบิร์ดแล้วเนาะไม่ก็ได้
บ้างต่ำ น้องมะนาวหกสิบหกสิบห้า
เสียงรบกวนสิหลายเนี่ย โอ้ขึ้นสวยเลยตัวนี้ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เมื่อกี้ขึ้นไปบังหนึ่งเนาะทุกคนยังอีกบังหนึ่งนะ
ประคองตัวเบาได้
นี่ยังอีกบังหนึ่งอยู่ฐานเนี่ย
อ่ะดูกันไปครับ
ไอ้ที่ขึ้นเองเนี่ย
จะเป็นบั้งไฟลากนม อ่าเป็นบั้งไฟลากนมเหมือนกัน
รอลุ้นเนาะทุกคนเนาะ
มันก็ยังติดอยู่เด้อเจ้าของบั้งไฟ
สิเป็นจังได
ติดบั้งไฟ
คือฟ้าคือฝนแท้เนาะนี่ ฝนก็ลงเฮ็ดอีกแล้วนะ เตรียมตัวเลย ฝนสิตกห้ามกรรมการนี่มื้อนี้ เบิ่งโลดทุกคน <laughs> มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ฝนก็ลิ่นๆมานี่นะ ฝนสิตกห้ามกรรมการ ตกห้ามคนถ่ายคลิปนำเลยเนี่ย เอาไปเบิ่งบั้งไฟเลยทุกคน
หนึ่งสองสามชัยชนะไป
ว้าย ไปจังสั้นแล้วนะ
ไปครับไป เข้าที่ฝาปั๊บ
โอ้ย ขึ้นบักคักทุกคน เห็นได้สีหางปลิวลงมา โอ้ ข้างฐานจุด <laughs>
เป็นบั้งไฟเข้ากลุ่มเมฆ เราจังหวะโผล่นั่นแล้วพี่น้อง
ฝนกระตกบาดเนี่ยเอา บลัวเห็นบ่เนาะ
อ่าเบาอยู่ครับของ ชายชายอิสระ
ควันกลุ่มๆ
เอาดีอยู่
โจดกันไปแล้วเนาะเมื่อกี้
ลากออกมาครับ
ฝนก็ตกเนาะทุกคน อัน คงเคยสวรรค์มันก็นี่หางสะบัดขึ้นเนาะ
ถอยถอย
จูดบั้งไฟก็ได้
อาบอกคนนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างถนนนั่นบอกคนถอยแน่
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนี่ฝนรินอีกแล้ว
ลบลบคนก่อน ให้ให้ขั้นทางหน้าเฮาออกเออไปทางหลังก่อนเฮาจะมา
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเปียก แม่นอย่างอื่นดอก
ถอยไปครับถอยไป
สไปจังได้บ้างเนี่ย
สองสามไป ไปครับเขียวสวรรค์
ว้ายก็จักไปจังสั้นแล้วนะ
แล้วพี่น้อง
โอ
ไปทางห้มู่บ้านนี่แหละ ไปครับเคยสวรรค์
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่พุ่นน่ะ คงเคยสวรรค์เนาะ บ่เห็นจ้อยกล้องเฮากล้องเฮาเล่นบ่ถึง อ้าว
หนึ่งสองสามไป ไปครับเพชรวังตา ไปไปไป
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
เจ้าของบอกว่าไปไปไป
เห็นแต่โดน
ลากออกด้านข้างครับเพชรวังตาด ไฟลุกแล้ว
โอ้ย นั่นแหละทุกคน
ไป มาดูจังหวะสุดท้าย
ลงโดนนั่นแหละทุกคน เห็นบ่เห็นบ่
สองสาม ไปไป ไปครับห้ากษัตริย์
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ ญาติได้เม็ดฝนนั่นแหละกระแทกกล้องเนี่ยนี่
ไป
หมายมันคือโค้งๆซะแล้วนะ
ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานในหากษัตริย์
โอ้ย มันคือวนอย่างสั้นน่ะนะ
เป็นเลขศูนย์ระบาดนี่
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
คือเอาเด้องวดหน้า
วนลงโค้งโค้งอยู่น่ะ
งวดนี้เขาบ่ถืองวดหน้าคือสิถืออยู่คิดว่า
<laughs> ขึ้นอย่างสั้นล่ะ
โชคดีกันหนึ่งสองสามไป โอ้ ไปไป
โอ้ยขึ้นอย่างงามเลยทุกคน
อ่าเช็คดูก่อน
เห็นบ่
เออเช็คดูหางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นอย่างงามเลยแม่
ไปดิ้นดิ้น
โอ้ยบ่รู้ว่าเห็นบ่เนาะ พุ่นล่ะพวกพวกบั้งไฟอยู่พุ่นเด้
อ่างหากขบการขาดมี คนแล้วก็ไหล ออกข้างครับทีนี้
ขึ้นอย่างงามเลยเนี่ยนะ
ไหล ไหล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 ทะแยงออกข้าง
อืม
ใช้ทางหัวครับไหลทางหมู่บ้านนะพี่น้องตามพื้นค่ำๆ
เห็นบ่ทุกคนขึ้นไปเมื่อกี้นี้ อาจจะอยู่ไกลเนาะ <laughs> อยู่คนละฟากกันเด้ อยู่บักใต้หนึ่ง บ่อนนั้นทายก็ได้อยู่ไกลคักเด้มันบ่ไกลเด้ ประมาณนั้น ครึ่งร้อยพุ่นละ เกือบถึงร้อยเมตรอยู่เด้ อยู่ห่างจากบ่อนจูดบั้งไฟ อยู่ใกล้บ่ได้เนาะ <laughs> ถ่ายยาก ต้องอยู่ไกลๆนี่แหละ ถ่ายง่ายเนี่ย
ไป
เห็นบ่ทุกคน
ไปครับสีเหลืองเบิกตา ไปสุดๆเช่นกันครับ
จักบังเขาก็บ่ฮู้เด้อเนี่ยแต่ว่าบั้งไฟมันหลายจูดเรื่อยๆเนาะ อืมซูม เห็นบ่เห็นบ่ อาจสิสั้นๆเนาะ พุ่นน่ะ มันลงโค้งลงโค้งอยู่พุ่นน่ะโอ้ย นะทุกคนขึ้น
อ่า
ขึ้นอีกสองบั้งทุกคนตัวนี้ท่อสามนิ้วนี่ทุกคน
เป็นซอยกันด้วยพี่น้องเด้ อ
สองนิ้วกับสามนิ้วเนาะกำลังขึ้นอยู่ เป็นจังไดก็ถ้าเบิ่งเนาะ ว่าบั้งใดจะขึ้นก่อน บั้งที่เท่าใดบ่ฮู้เด้อบ่ได้นับเลยจุดเรื่อยๆ
โชคดีครับหนึ่งสองสามไป
แต่ละบั้งไหม สัตว์ที่ลีที่ลีเลย บ่รู้ว่าเห็นหรือบ่ พุ่นเด้อทุกคนบั้งไฟพุ่นเด้อ อาจสิหายเนาะ
ฟังไฟอีกแล้ว
จูดเรื่อยๆเนาะทุกคนแต่บ่รู้ว่าจักบั้งละเด้จูดไปเรื่อยๆนี่นะ ก็บ่ได้นับคือกันนับ <laughs> ที่หนึ่งที่สองขึ้นไปหลังจากนั้นบ่ได้นับเลย แต่ว่าถ่ายเรื่อยๆอยู่ดอก คนก็นับเอาเพราะว่าตอนถ่ายก็บ่ได้เว้าเนาะ ถ่ายแต่บั้งไฟอย่างเดียว ทุกคนก็นับเอาเด้อถ้าผู้ใดเบิ่งก็ได้ คอมเมนต์บอกกันเนาะว่ามีจักบั้ง ที่อัน อันผู้ถ่ายถ่ายทันน่ะนะ ว่ามีจักบั้งจักบั้งก็ คอมเมนต์บอกกันเด้อ ถ้าผู้ใดเบิ่งก็ได้ ตอนนี้ก็รอไอ้ สามนิ้วขึ้นอยู่เนาะเมื่อกี้นี้สองนิ้ว รอท่อสามนิ้ว
ยังไม่โผล่ครับยังไม่โผล่ หนึ่งสองสามไป
ว้ายเป็นจังสั้นแล้วนะ โอ้ยไหวคืองูแท้
ไปไปไป
สามนิ้วเด้อทุกคนนี่สามนิ้วท่อสามนิ้วเนาะ บ่รู้ว่าเห็นบ่
โอ้ เหยียบปลอดเนาะ
เอานะ โอ้ยทีลีทีลีเลยทุกคน
อ่ะเบิ้งสุดท้ายบาดมันไหน อ่า
เอานะคน
จะเป็นอย่างไรดูจังหวะสุดท้าย
ซุ่มซุ่มให้เบิ่งเต็มที่แล้วเลยทุกคน เข้าขี่ฟ้าไปแล้วเรียบร้อย เห็นบ่ทุกคนมันก็นี่ซอท่อสามนิ้วขึ้นไปเนาะ
เดี๋ยวจะพาหาพื้นนวลแล้วทีนี้ลายออกนวล
ขึ้นคักเด้มันก็นี่สามนิ้ว
เริ่มแจ้งขึ้นครับ
จวดๆแต่ตอนนี้ไอ้ เมฆฝนก็เริ่มหายไปแล้วเริ่มสิบ่มีเมฆเริ่มสิบ่มีฝนแล้วเนาะ
ได้ลุ้นทั้งสองทางนั่นละ
บั้งไฟหายประมาณสองบั้งสามบั้งแล้ว เมฆ
ได้ลุ้นทั้งสองทางครับลุ้นเอาแต่มันเป็นบั้งไฟลากเสียเหลือเกินเบานี่ไม่ไม่ต้องพูดถึงละความเบา
เมฆมันบัง ขึ้นไปแล้วหายเนาะ เอาเบิ่งบั้งไฟกันเลยทุกคนว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ
เจ็ดสิบผ่านไป
ระวังรุ่นบั้งไฟนะทุกคน
สี่สิบผ่านไป
เบิ่งก้อนเมฆไปนำนั่นน่ะแหม งามงามได้ก้อนเมฆบ่ธรรมดาเลยเด้
ตามลงมา เทครับ
เมฆหลังฝนเนาะ พุ่นน่ะ
ไป ไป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  ไปจันทร์เถอะเนาะพี่น้องบ้าน อ่า เป็นจันจันหาเช็คหามันก่อนเด้อ ปัญหาก่อนไฟกับลูกอยู่ หนึ่งสองสามไป
ไม่คือเลื่อยคืองูแท้ <laughs>
อ่าพี่วับพี่วับมาด้วยครับของ
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
สามพลังขอโชคดีครับหนึ่งสองสามไป ครับหนึ่งสองสาม โอ้ แข็งหนาตัวนี้
เที่ยงทีรีเลยเด้อทุกคน
ไปครับไป
รู้เห็นบ่เนาะซูมให้เบิ่งนี่
นี่นะครับ
เอ้ยฟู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 
อ่าดูดนมข้างเดียว
เอาเปลี่ยนมุมกันทุกคน เป็นจังได มุมนั้นมันย้อนแสงมามุมนี้มันสิบ่ย้อนแสง
โอ้ เบาอยู่เด้อพี่น้องบ่ว่าบ่เบาเด้อนะ
เปลี่ยนข้างเนาะ
น้องบัว
เอา
หนึ่งสองสาม
ไป
ไป
เอา
หนึ่งสองสามเบาน้องบัว ไป
เอา
ไปครับไป เป็นจังไดบัตร ผู้สายอยู่บ่ล่ะ เช็คสาย
สาย
นะ
โอ้คนละสายเอาไหมเอาไหม
พร้อมยัง ขอให้โชคดีครับบ่าวน้องบัว
เอาไป
หนึ่งสองสามไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอา
โย่
เอาละบอ โอ้สายบ่ถึงรอสักครู่ เอาไป
หนึ่งสองสามไปครับบ่าวน้องบัว
เอาแบตเบิดบ่
ไป
โอ้ยเนาะ
มียังอีก
ไปละไปละลุย
หนึ่งสอง
ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้วเห็นบ่เห็นบ่
โอ้บังไฟเก่งนี่ เรียนโตขนาดเนาะ ไปครับไปบ่าวน้องบัว
โอ้ย เอบเอบเอบเล่นอยากตัดโอ้ย
ไฟลุกอยู่ครับบ่าวน้องบัว
เห็นอยู่บ่ทุกคนเห็นบ่
บนฐานณัฐพรฟาร์ม
ไปครับ ไปโอ้ไปไป เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้
ขึ้นอย่างสวยงามเลย พ่อแม่พี่น้องคงสิเห็นเนาะเนี่ย
อ่าโอกาสขาดมีครับณัฐพรฟาร์ม
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
ไป หนึ่งสองสามสิงโตทอง ไปครับไป
มึงขึ้นแลนเข้าบ้านอย่างสั้นแหล้วเนาะ แม่นบ่นั่นเนาะ เอาเอาเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เบิดละ
โอ้ยมันก็บดอยู่แหละพี่น้อง
โอ้ย
หนึ่งสองสามไป ขานชื่อทีหลัง
บั้งใหญ่เทพอาคี
เทพ
สาม
เทพอาคี
ราคาสิบห้าล้านยี่สิบ
แหมเลื่อยคืองูเลย เห็นอยู่บ่ทุกคน เลื้อยเหมือนงูเลยเนาะ
เทพอัคคีสิบห้ายี่สิบ
สิบห้ายี่สิบครับราคา เทพอัคคีครับไปอยู่
มาแล้วคุณเนาะ เรื่อยๆคุณเนาะ
เช็คดูก่อนครับเช็คดูก่อน เทพอัคคีครับเรียบร้อยหางขาดครับ
จักบังก็บ่ฮู้เด้อทุกคนในบาทนี่นะ จูดเรื่อยๆแหม อาจสิบ่ได้นับให้ ทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องรู้จักเนาะ จูดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหม
อ่ะลุ้นเลยครับบนฐาน
จักบัง เตรียมสิจูดอีกเนี่ยสองบังนี่เนาะ
กำลังตกแต่งอยู่
ตอนนี้ค่ำมันได้ห้าโมงเลยทุกคนตอนนี้ พุ่นละ ถ้าเบิ่งค่ำจักสิค่ำส่ำใดละ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วไปเบิ่งบั้งไฟกันเลยทุกคนว่าสิเป็นแนวใดเนาะ มีจักบั้งกับทุกคนก็นับเอาก็แล้วกันเนาะ
สี่สิบสี่สิบห้าราคา
เอาทุกคน
ขอโชคดีครับหนึ่งสองสามนครไม้ม่วงไป
ลุ้นทุกคนว่าจะขึ้นสูงหรือต่ำก็ได้ ขึ้นไปแล้วทุกคนขึ้นไปแล้วคุณนะ
นะ ไป
ขึ้นดีอยู่เด้อทุกคน โอ้ยกล้องก็ได้เนาะ
จังหวะจะเข้ายอดครับไปหมุนหมุน
อืมขึ้นดีอยู่ทุกคนขึ้นดีอยู่ แต่ว่ากล้องเขาบ่เห็นเด้อ
ครับ สายอึ่งไข่ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไป ไปครับเขยสวรรค์สายอึ่งไข่ครับ ไปครับ
เห็นอยู่บ่ทุกคนเห็นบ่
ไปลุกแล้ว
แปดศูนย์
ราคาขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม ไป ไปครับไป
บังใหญ่เลยทุกคน
ไปกระตุกตรงยอดครับนิดนึงอ่ะดูกันไปก่อน อ่ะไม่ได้ลุ้นเลยพี่น้องเคยสวรรค์
เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
เรียบร้อยครับหางขาดครับเขยสวรรค์ ลอยเพียงเพียง เขยสวรรค์ สองขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไป สี่สิบสี่สิบห้าครับราคา ไปครับขวัญใจหมู่สอง
สี่สิบห้าห้าสิบ
ไปครับ ขวัญใจหมู่สองอาบังต่อไป หนึ่งสองสามไป ไปครับอ้าว หาเช็คดูก่อนครับขอเช็คดู เช็คก่อนครับเช็คก่อน
ณัฐพรฟาร์มพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คนิดนึง องสายพินครับ องสายพินครับ
แม่เลือดคืองูแท้
มีบังพร้อมบอกมา
โอ้
มืด
เคจรวดจรวดจังสั้นแหละนะ
ไปโน้มๆครับ น้องปีใหม่
ห่วยมันสิบ่ฮอดบ้านบ่นะ
มีบังพร้อมบอกเด้อพี่น้อง
จะลุยจะลุยจะลุยอยู่ อ้าวทำท่าโอ้ลงแล้วลงแล้ว
ลากเยอะเถอะเนาะน้องปีใหม่นี่เนาะ
หาบังเนาะทุกคนอยู่ในฐานได้ไหมเนี่ยคงสิเห็นเนาะ
กรรมการกระตาถั่วเด้อครับมันมืด
มีหาบังรอลุ้นเขาจูดไปแล้วสิขึ้นสูงหรือขึ้นต่ำก็ได้
มาท่าเดิมครับจันทา ณัฐพรฟาร์มไปอยู่
บน
อาสายน้ำดอยครับเข้าที่ขอโชคดีครับหนึ่งสองสาม ไป อาขอพักต่อไป เก๋ไก่บอก
ห้า
อาขอให้โชคดีครับเก๋ไก่ หนึ่งสองสามไป
บนห้าหนุ่มห้าหนุ่ม
ห้าหนุ่ม
บางบนบางบนห้าหนุ่ม
เข้าที่ครับห้าหนุ่มหนึ่งสองสาม ไปครับ ไปครับห้าหนุ่ม
ขึ้นคักใช่วะ เที่ยงที่ดีคักปัญญางทุกคน
น้ำดอยก็
ขึ้นแบบตรงเป๊ะเลยเนี่ยแม่
มาท่าเก่าครับ ไป ห้าหนุ่มครับประคองตัวเบาได้อยู่ สายน้ำดอยก็ยังอยู่ครับ เบาได้ครับของ ห้าหนุ่ม
ไปเรื่อยๆทุกคนไปเรื่อยๆ
ก็ยังอยู่
รู้เห็นบ่
บ่าวแพ้วครับ